โอ้ โห
เฮ้ย เจออีกแล้วเมื่อคืนก็เจอโอ้โหกูเบื่อแท้เลย เมื่อคืนก็เจออ่ะวันนี้ก็เจออีกแล้วอ่ะ
เอ้า
เจอใครก็ไม่รู้
เออ
คุณคะ ช่วยหลีกทางฉันไปด้วยฉันกำลังจะรีบไป
นี่
จะไปไหนล่ะครับเนี่ย
ฉันกำลัง
จะไปไหน
จะไปในเมืองนะคะ
ใช่ค่ะ
จะไปในเมืองตองอูเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นี่พี่มังโปเนี่ยนะ ภายในแถวเนี้ยพี่รู้หมดจะไปไหนบอกพี่เลย
โอ้ สุดยอดเลยพี่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันมีเพื่อนอยู่แล้วเดี๋ยวฉันไปกับเพื่อนดีกว่าพี่รีบ
ไม่ต้องค่ะ
เฮ้ยช้าก่อน
ไปเถอะ
เอา
สวยโดนใจ หน้าเหมือนตุ๊กตุน
นี่คุณ
หุ่นเหมือนตุ๊กตา
ฉันไม่มีเวลาจะเล่นด้วยนะ
เอวกลมงามหนักหนาสวรรค์ส่งมาให้เกิดใช่ไหม
หลีกไป ฉันบอกให้หลีกไป
เหมือนถูกสอนรับปักแปลกนักปักตรงกลางใจเจอผู้หญิงที่ไหนไม่สวยตึงใจเหมือนแม่ตุ๊กตุน
กล้าพูด
เจอกันบน ท้องฟ้า ตบตาข้าวลาวาบุญ ดักรอขอรักแม่คุณขอซบไออุ่นแม่ตุ๊กตุนหน่อยหน้า
โรคจิต หลีกไปนะ ฉันบอกให้หลีกไป
หน้าเหมือนตุ๊กตุน หุ่นเหมือนตุ๊กตา
ไม่ดูตัวเอง
เอวกลมงามหนักหนาสวรรค์บัญชาให้เราได้มาเจอกัน
แต่ต้องตัวฉัน
เน่น้องสาวมาเป็นเพียพี่บางโปดิ
เอาเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
จะหนีไปไหนแล้ว